อ่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วแม่หมออัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะแม่หมอไม่เอาเลยอ่ะ <laughs> ตัดเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละพลังงานวันนี้แม่หมออ่านใหม่ดีกว่านะคะ วันนี้แม่หมอเชิญองค์พ่อพิฆเนศไกวชิงช้ามาอีกองค์หนึ่งนะ เป็นรุ่นใหม่อ่ะนะคะ เป็นรุ่นลงยาสวยนะเพื่อน เนี่ย แล้วก็ขอความสำเร็จไกวท่านเนี่ยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะจ๊ะนะ แล้วก็แผ่นทงแผ่นทองนะ แผ่นทงแผ่นทองเทวรูปองค์เทพก็มีนะ มีนะ ทักไปเลยในไลน์นะคะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะสำหรับคิวดูดวงตอนนี้ไปอยู่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ละนะคะ โอเคนะคะ มา วันนี้แม่หมอไม่ได้ให้ดูสินค้ามากเนาะ ถ้าใครอยากดูอะไรสนใจบูชาเทพฮินดูสายปัง เอออยากเฮงอยากปังอยากมูทักมานะ หลายๆคนถามว่าทำพิธีหรือยังคะ แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดสายฮินดูจะต้องทำพิธีผ่านพราหมณ์นะคะ ทำแล้วนะคะ แล้วก็ลองไปอธิษฐานดู ถ้าส่วนใหญ่อะแม่หมอคือเวลาขายของอะใครมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องต้องต้องแนะนำสินค้าใช่ปะแต่แม่หมออะเวลาที่จะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆบูชา คือจะต้องเป็นของที่รู้สึกว่าดีจริง แล้วก็รู้สึกว่าเราขอแล้วเราได้ เราพลังงานต้องมีมวลสารต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ โอเค คราวนี้พลังงานในฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของคนที่ยังมีความหวัง เขาเหมือนกับตอนนี้เขาพยายามใช้ความสงบสงบหรือบางคนเนี่ยกำลังอยู่เกี่ยวกับทางน้ำเนาะ ไปเที่ยวทะเลเที่ยวแม่น้ำเที่ยวอะไรบางอย่างที่เขาแบบอยากจะพักใจก็ได้นะ เขาอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือสิ่งที่แบบทำให้เขาสงบสุขได้ตอนนี้นะ พลังงานของเขาคือมันเหมือนแบบได้สายน้ำเยียวยา เออ พลังงานเหมือนคนที่มีความหวัง ความหวังอะไรเดี๋ยวเรามาดูอีกทีเนาะ ความหวังเรื่องอะไรนะคะ พลังงาน random ในวันนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆที่เข้ามาดูหรือว่าเป็นพลังงานที่ดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคลิปนี้เด้งไปในอีกหกเดือนข้างหน้าหนึ่งปีข้างหน้าอย่างเงี้ยก็เป็นพลังงานณช่วงเวลานั้นของพวกคุณเนาะสำหรับบางคนก็กลับไปดูคลิปเก่าๆที่แม่หมออัดไว้ได้นะคะ พลังงานของคุณเป็นโหเพื่อนจำได้ป่ะ เมื่อคืนเป็นพระแม่ปารวตี ตอนนี้เพื่อนก็เป็นพระแม่ปารวตีเพื่อนๆจำไว้นะ ว่าพลังงานของเพื่อนอ่ะคือเป็นแม่ของจักรวาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนไม่ต้องกลัวเลยนะ ว่าถ้าเขาอ่ะเคยไปยุ่งเกี่ยวกับใครหรือว่าเคยทอดทิ้งไปอะไรเงี้ยให้เพื่อนมั่นใจตัวเองและอย่าโทษตัวเองนะ ว่าเพื่อนไม่ดีพอหรือเงี้ยให้เพื่อนรู้ไว้เลยว่าพลังงานพระแม่ปารวตีอ่ะทรงคุณค่าเสมอ เราเป็นแม่ของจักรวาลแล้วก็ครอบครัวนะเป็นคนที่พึ่งพาได้นะสำหรับคนที่เป็นในครอบครัวแล้วว่าเชื่อเหอะว่าพลังงานของเราอ่ะเป็นพลังงานที่ดีมาตลอดนะคะ คุณเป็นคนอ่อนโยนดูแลครอบครัวนะ หรือถ้าไม่ใช่เป็นคนที่เป็นสามีภรรยา พลังงานของแม่ปารวตีเป็นคนที่อ่อนไหวใจดีมากนะ อ่อนโยนมาก ถ้าไม่ทำให้โกรธนะนะ ถ้าทำให้โกรธก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอก ก็จะแปลงร่างเป็นพระแม่ทุรคากาลี ก็จะน่ากลัวมากนะ เพื่อนๆนะ เพื่อนก็นั่งบัลลังก์เพื่อนก็ยิ่งใหญ่เห็นปะพ่อแม่พ่อแม่ปารวตียิ่งใหญ่นะเพื่อนๆ อืม ถ้าความสัมพันธ์นะแม่หมอพูดทุกครั้งนะ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย กับคู่กรณีของคุณน่ะ ถ้าใครก็ตามเนี่ย ถ้าคุณดิวกับใครก็ตาม แล้วเขาทำให้คุณรู้สึกสูญเสียคุณค่าในตัวเอง หรือแม้แต่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าเนี่ย มัน toxic นะแม่หมอจะบอกให้ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราดีลกับใครแล้ว เขาคนนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รักตัวเราเอง ให้เพื่อนๆถอยกลับออกมาดูพิจารณาดูว่า จริงๆแล้วเนี่ย การมีเขาอ่ะมันทำให้เราแย่หรือเปล่า ต้องต้องต้องมีสตินะเพื่อนๆ เข้าใจที่แม่หมอพูดปะ เพราะบางคนน่ะมักจะมาโทษตัวเองเพราะว่าการกระทำของเขา หนูผิดอะไรคะ หนูไม่ดีพอตรงไหน เพราะว่ามันเหมือนกับเขาตอบว่าหนูว่าหนูทำอย่างนี้อย่างนี้กับเขา เขาก็เลยเลือกที่จะไปเลือกคนอื่นหรือไง มันไม่ใช่หรอก มันเป็นแค่ข้ออ้างค่ะเพื่อนๆ โอเคนะ บางคนนี่อยู่กันมาตั้งนานไม่เห็นจะรู้สึกอะไร พอมีคนอื่นเข้ามาตัวเอง เอ่อ ไปสนใจสิ่งอื่นๆ แล้วก็มาโทษอีกฝั่งนึงว่าไม่ดีพอ อย่างเงี้ยเพื่อนอย่าไปฟังนะ มันเป็นที่พลังงานของเขาล้วนๆ มันเป็นการกระทำของเขาล้วนๆอ่ะ เพื่อนเข้าใจใช่ป่ะ อ่า โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอแป๊บนึงนะ แล้วก็ พลังงานของเขาเป็น เอาแยะพังคารขึ้นมาอีกแล้ว ใจเขาเป็นคนที่ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ เพราะเขาพยายามจะใช้ความสงบ แต่เนี่ยมันจะมีบางอย่างไปกระตุ้นให้เขาใจร้อนอีกแล้วอะ เพราะว่า พอเขาสงบได้แป๊บนึงตัวเขาเองจะเป็นพังคารอีกแล้วเนี่ย เขากำลังแบบเหมือนไปโดนกระตุ้นให้โมโห โกรธ อยากเอาชนะ คนคนนี้ทำอะไรไม่ยั้งคิดเนาะ ใจร้อนวู่วามนะ คนที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นคนที่เกิดวันที่สามได้ นะ เดือนมีนาได้ เดือนมิถุนาได้วันที่หกได้ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เกิดเดือนเก้ากันยาได้นะคะ อ่ะ วันที่เก้าได้ แล้วก็เป็นคนที่เกิดเดือนกุมภาได้นะ วันที่สอง เกิดวันที่สองก็ได้นะ วันที่หกนะคะ อ่ะ แล้วตัวเพื่อนๆตอนนี้พระแม่ปารวตีขึ้นมาแล้วเพื่อนๆเป็นยังไงต่อไปนะคะ พลังงานไพ่ เพื่อนเป็นพฤหัส เพื่อนๆมีสติปัญญามากพอ เพื่อนๆฉลาด แล้วก็ เพื่อนๆพยายามใช้ใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะ ปรัชญาชีวิตหรือว่าเข้าใจเข้าใจในความที่แบบเพื่อนๆเป็นคนที่พึ่งพาได้เสมออะตอนนี้เพื่อนๆมีสติมากพอแล้วก็อยู่กับตัวเองได้ดีเลยแหละ เพื่อนๆรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด อืม แล้วก็เพื่อนมีพฤหัสเข้ามา แม่หมอรู้สึกถึงคนที่ตื่น คนที่มีครูบาอาจารย์ดีๆอ่ะ เออ คนที่แบบจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ผู้รู้ ผู้ให้คำปรึกษา ผู้ที่อยู่ข้างเราด้วยใจที่แบบที่อยู่ข้างเราจริงๆอ่ะ นะ พลังงานเพื่อนดีๆนะคะ ส่วนเขาอ่ะเกือบจะดีแต่ร้อนอีกแล้ว เหมือนกับคนที่แบบ ทำตัวเองไหมเนี่ย ทำตัวเองให้มันเกิดเรื่องราวที่มันแบบรุนแรงไหมเนี่ย เอานั่นนั่นนั่นเด้งแล้ว จริงๆแล้วอ่ะพระกฤษณะขึ้นในฝั่งของเขา เขาอยากจะชำระล้างความทุกข์ในใจเนาะเขาอยากพักใจนะคนเนี้ย เขาเป็นคนที่เป็นหนุ่มนักรักได้นะพระกฤษณะเนี่ย แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างดู friendly ไงพฤติกรรมของเขาคือทำให้เรารู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำเพราะว่า บางครั้งดู friendly มากไปซึ่งถ้า friendly มากเนี่ยมันเหมือนเจ้าชู้หรือมันทำในสิ่งที่แบบ ไปหยอกสาวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คนอื่นตกหลุมรักเขาได้เนี่ยเป็นพลังงานที่ในอดีตหรือตัวตนของเขาเนี่ยทำแบบเนี้ยเลยทำให้รู้สึกเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่ชอบนิสัยแบบนี้ซึ่งตัวเขาเองอาจจะมีความสุขในการ เป็นคนที่ friendly กุ้มกิ่มอะไรก็แล้วแต่ตัวเขาเองอาจจะมีความสุขแต่เพื่อนไม่ชอบพลังงานนี้ไงมันเลยเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันขึ้นมาเนาะจากการที่เป็นตัวตนของเขาอะนะมีคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้มีคนที่เกิดวันเสาร์ได้เดือนหนึ่งได้นะมกราแล้วก็ วันที่เจ็ดได้แล้วก็เดือนกรกฎาได้นะเพื่อนๆ อ่ะแล้วไงเพื่อนๆเป็นอะไรต่อโอ้ยเพื่อนๆเป็นพระศิวะ เพื่อนตัดเขาอ่ะเพื่อนรู้สึกว่าฉันอยู่ได้ทั้งพระแม่ปารวตีพระศิวะขึ้นมาครอบครัวพระศิวะมาหาเพื่อนๆแล้วก็ ท่านบอกว่าเธอก็จงใช้ปัญญาในการตัดสินปัญหา ถ้าเกิดว่าเรื่องบางเรื่องที่มันทนไม่ไหวเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ใจเรา toxic หรือว่าการที่ทำให้เรารู้ไร้คุณค่าในตัวเองหรือว่าการที่มีคนคนหนึ่งอยู่ในชีวิตแล้วเราต้องรู้สึกว่ามองตัวเองแย่ ท่านบอกว่า บุคคลผู้นั้นเป็นผู้ที่ไม่สมควรอยู่ในชีวิต <laughs> คนที่ทำให้เรารู้สึกหมดคุณค่าในตัวเอง คนคนนั้นเป็นคนที่ไม่ควรให้ค่าแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ ให้เรา ตัดพลังงานที่มันไม่ดีออกไปซะแล้วเรากลับมาอยู่ที่ตัวเอง โดยความที่เราไม่ต้องเศร้าไม่ต้องคิดไม่ต้องทุกข์ใครทำใครได้อะไรก็แล้วแต่ท่านขึ้นมาท่านจะบอกว่า ไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องให้คุณค่ากับคนที่ทำให้คนอื่นดูไร้ค่าหรือดูแย่ดูไม่พอใจตัวเองไม่รักตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามทำไมแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดิวกับใครก็ตามนะแล้วเขาคนนั้นน่ะทำให้คุณรู้สึก ไม่รักตัวเองหรือว่าไม่ชอบตัวคุณเองที่เป็นแบบเนี้ยให้คุณรู้ไว้เลยว่า คนผู้นั้นแหละเป็นสิ่งที่คุณต้องถอยออกมาจากเขาเข้าใจปะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอใครคนใดคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกรักตัวเองมากพอแล้วรู้สึกว่าเขาทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นคนเป็นผู้หญิงที่คู่ควรหรือเป็นผู้หญิงที่ ที่เหมาะสมในการ ที่เขาจะมีคุณอยู่อ่ะคุณไปต่อได้ เข้าใจในสิ่งที่แม่หมอสื่อใช่ไหม มันคู่ควรในการที่จะมีเขาไงแต่ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำผิดอะไรแล้วก็ไม่ไม่ ดูดูรู้สึกรังเกียจตัวเองอ่ะคุณถอยออกมาเถอะเพราะคนคนนี้ toxic เกินไปแม่หมอพูดแบบนี้นะโอเคนะประมาณนี้นะคะคราวนี้เรามาดู พลังงานของเขานะ ดูซิว่าคนคนนี้คิดยังไง เขาคิดยังไงกับคุณในเวลานี้ คนที่คุณนึกถึงอ่ะ ขอดูพลังงานเขาหน่อยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างคะในเวลานี้ คุณตัดเนาะ คุณรู้สึกว่าตัดเถอะเบื่อ เขารู้สึกว่าแปดไม้เท้ากับหัว คนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เขา ทำไมเขารู้สึกว่าคุณยังโกรธเนาะ ดูผู้หญิงคนนี้ดิ เขาทำให้คุณรู้สึกเกลียดชังนะเนี่ย เขาทำให้คุณรู้สึกถึงพลังงานที่แบบ อยากฟาดฟันเขาอะ แล้วแบบโกรธมาก แล้วเขาทำให้คุณรู้สึกมีการปกป้องตัวเองเกิดขึ้น ถ้าคนคนนี้ทำอะไรบางอย่างที่ ที่ ที่แบบ มีผลต่อใจคุณอะแล้วคุณเลือกที่จะสู้กลับอะเขารู้สึกว่าคุณไม่ยอมเขาอะ แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย ตอนเนี้ย เธอหายโกรธเราแล้วหรือยังเนี่ย หรือยังเธอยังเกลียดเราอยู่ ความรู้สึกคือเขากลัวว่าคุณจะเกลียดเขานะเนี่ย เพราะการกระทำแย่ๆของเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณแบบ เขากลัวคุณจะยังโกรธเขาอยู่ เขาไม่กล้าเข้ามา เขารู้สึกเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะฟาดฟันหรือว่าอาละวาดบ้านแตกหรืออะไรอย่างงี้ได้เลยอะพลังงานในวันนั้นอะ เขารู้สึกว่าคุณตัดเขาแล้ว แล้วก็จากการกระทำของเขาที่ไม่น่ารักเลย คุณเลิกเลือกเหมือนจะไม่เลือกเขาอะ สองดาบหรือว่าบางคนบล็อกกัน หรือว่าการกระทำของเขาที่เคยบล็อกคุณเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่โอเค จริงๆบางครั้งบางคนเนี่ย ถ้าบล็อกกันมีโอกาสปลดบล็อกนะ หรือเขาบล็อกคุณแล้วคุณโกรธคุณบล็อกกลับ แล้วเขาปลดบล็อกก็ได้นะ พลังงานเนี้ย แต่ถ้าคุณอยากให้คนคนนี้วนกลับมาปรับความเข้าใจอะ แม่หมอขอย้ำว่าไม่จำเป็นต้องบล็อกกันนะคะเพื่อน ไม่งั้น จะให้เขาพยายามกลับมาปรับความเข้าใจกับเรายังไงอะ ถ้าเราบล็อกเขาทุกช่องทางอะ แม่หมอไม่เห็นด้วยเลยอะนะ พลังงานของคุณมีชัยชนะหกไม้เท้า จริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้นะ โดยที่ไม่มีคนคนนี้นะ เอาจริงๆ เพราะว่าเขาปล่อยเวลาให้มันให้มันนานไปแล้วเขาไม่เปลี่ยนตัวเขาเองอะ เขาอีโก้แรงเกินไปหรือว่าเขาทำอะไรในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขามากเกินไปเลยไม่ไม่ให้คุณค่าคุณหรือว่า ใส่ใจคุณน้อยลงด้วยไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองแล้วคิดว่าคุณจะทน เธอต้องทนฉันได้สิถ้าฉันเป็นอย่างนี้ไม่มีใครทนกับพฤติกรรมที่ที่มันที่มันเป็นความก้าวร้าวหรือว่า ทำร้ายคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำบางอย่างที่ที่ไม่ดีอะนะเออคุณก็พร้อมจะสู้กับ วิห้าเหรียญคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ เคยทำให้คุณรู้สึกแบบ มันนึกถึงความสะอิดสะเอียนหรือว่าการกระทำของเขาหน้าแบบ ไม่โอเคเลยอะแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของเข็ดขยาดอะความรู้สึกว่า ความการอยู่ใกล้เขานี่มันคือมันมันน่าคือรู้สึกถึงว่าหนีได้หนีแม่หมอหนูรู้สึกว่าเขาเขาไม่โอเคเลยพลังงานเขาอะอยู่กับเขาแล้วมีแต่ความทุกข์อะไม่สบายใจอะเขาดึงพลัง toxic แล้วพอหนูโมโหเขาหรือว่าอาละวาดใส่เขาเขาก็มองว่าเราเป็นคนไม่ไม่น่ารักพูดเยอะทั้งๆที่เขาไม่เคยดูตัวเองเลยนะแม่หมอว่าตัวเขาเองอะเป็นคนทำเรื่องราวให้คนใจดีอย่างหนูอะ โกรธแล้วพอหนูโกรธหนูฟาดฟันอ่ะเขาไม่เคยเห็นหนูในเวอร์ชั่นเนี้ยก็มาหาว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้คลุ้มคลั่งทั้งๆที่ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนกระตุ้นสิ่งที่ที่หนูแบบ คือพระศิวะเนี่ยนะถ้าเวลาโกรธหรือเวลาตัดเนี่ยน่ากลัวนะพระศิวะอวตารก่อนที่จะจบทุกอย่างเนี่ย เวลาท่านลืมตาหรือว่าท่านตาที่สามท่านเกิดขึ้นมาหรือท่านอวตารเป็นพระไพรวะเนี่ยน่ากลัวนะเพื่อนบอกให้ไม่มีสิ่งใดที่ทนได้คือถ้าเกิดท่านเหมือนกับแบบเราอยู่ของเราดีๆทั้งพระศิวะพระแม่ปารวตีเนี่ยอยู่กันอยู่อย่างด้วยความใจเย็นใจดีกับคนคนหนึ่งมาตลอดอะแล้วคนคนหนึ่งเลือกที่จะทำในสิ่งที่แบบ พระอังคารอะยั่วยุ ทำให้คุณโกรธทำด้วยแบบอะไรที่เราไม่ชอบแล้วก็ดึงแบบไม่สนโนสนโนแคร์เช่น เราบอกว่าเราไม่ชอบให้เธอไปไลค์คนคนนี้ไปคอมเมนต์คนคนนี้หรือเธออย่า ไปอยู่ใกล้ชิดเด็กคนนี้นะฉันไม่ชอบแล้วเขายังทำในสิ่งที่คุณห้ามอ่ะเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณพูดอ่ะเขาจะทำอะไรก็ได้เพราะมันเป็นชีวิตเขาอ่ะ ถ้าเกิดบทที่พระแม่ปารวตีกับพระศิวะอวตารอ่ะ พระอังคารก็พระอังคารเถอะเป็นจุนนะจะบอกให้พอพออวตารขึ้นมาแล้วคือก่อนจะจบอ่ะคือมันมันได้มันมีการสร้างเรื่องหรือสร้างคือคุณจะไม่ยอมอีกต่อไปอ่ะคุณก็จะทำจนแบบ ให้เขารู้สึกสำนึกว่ายืนยันนะว่าฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นพลังงานแนวนั้นนะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นเลยนะรู้สึกแบบพลังงานแห่งความแบบดุดันแบบนั้นเลยนะ อืม แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวที่ไม่มีเขาแล้วนะเนี่ย เห็นบ้าเดอะสตาร์ แล้วพอคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยคนคนนี้นะ ความสุขความสบายใจคุณกลับมาเลยแล้วคุณเป็น The Star การงานดีเงินทองดี เฮ้ยมันมีคนเกื้อหนุนมันมีชัยชนะอยู่ในฝั่งของคุณน่ะตอนที่คุณมีเขาคุณเป็นห้าเหรียญน่ะคุณคิดดูดิเฮ้ยมันแบบเงินก็ไม่ดีเศร้าก็เศร้าเพราะว่าความ toxic ไงเพื่อนเข้าใจปะให้เพื่อนจำไว้เลยนะถ้าชีวิตเพื่อนน่ะ รู้สึกถึงโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยให้คิดไว้ว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งต้องออกไปจากชีวิตเราเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าศีลเขาไม่เสมอเรา ศีลเราไปไกลกว่าเขาอะ แล้วเรื่องอะไรจะต้องมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตถ้าเกิดเขาไม่พยายามเป็นคนที่ดีขึ้น คือเราไม่ต้องไปลดให้เราต่ำลงไปอะเข้าใจไหมเพื่อนเขาถ้าเขาอยากมีเรามากพอให้เขา ทำตัวเองให้ดีพอนะเออแม่หมอรู้สึกประมาณนี้นะ ถ้าเขายังอยากมีเพื่อนอยู่ไหมเพื่อนรู้สึกว่าถ้าเธอไม่กลับมาฉันก็พร้อมที่จะปล่อยมือเธอละเนี่ยฉันให้อภัยก็ได้หรือว่าฉันไม่โกรธเกลียดก็ได้นะแต่ออกไปจากชีวิตฉันเถอะฉันไม่ต้องการคนนิสัยแบบเธอเลย <laughs> แรงว่ะ คนคนนี้อีก King of Wands คนคนนี้มันเป็นคนเจ้าเสน่ห์แล้วชอบชอบแบบชอบ เช็คเรตติ้งอะอะตั้งแต่พระกฤษณะขึ้นแล้วเป็นคนที่บุคลิกเจ้าเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งบางคนถึงแม้จะแบบ อาจจะดูไม่ได้แบบไม่ได้เป็นดารงดาราอะไรเงี้ยแต่ว่าบุคลิกบุคลิกลักษณะนิสัยเขามั่นใจตัวเองแล้วเขาคิดว่าเขามีเสน่ห์อะไร <laughs> King of Wands อะเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเขาอะ แต่ชอบแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบเข้าใกล้ เข้าใกล้หนุ่มเข้าใกล้สาวแล้วแบบ เขาเรียกไงอะ ใกล้ชิดกันเกินไป เออ ใกล้ชิดกันเกินไปจนแบบ จนทำให้รู้สึกเฮ้ยมันเยอะไปแล้วคุณไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาคิดยังไงตอนเนี้ย เขาเป็นไง เจ็ดไม้เท้า คนคนนี้ไม่อยากมาทะเลาะคุณหรอกนะ เจ็ดไม้เท้า ต่อให้เขาแบบมีกำแพงนะ แต่เขาก็วางลง เขาไม่อยากทะเลาะคุณ แล้วเขาก็ไม่พยายามที่ทำอะไรด้วยนะ รู้สึกว่า เออ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นอะ อยากจะอยู่ตรงเนี้ย หกเหรียญ แต่เขาก็เคย เขาก็ยังนึกถึง แล้วก็นึกถึงวันที่คุณแบบ ดูแลใส่ใจเขานะ คุณให้เขาเยอะอะ คุณให้ทั้งเงินทอง หรือว่าของตอบแทน หรือว่าของบางอย่างที่จำเป็นในชีวิตของเขาอะ แล้วแบบ เอาจริงๆนะ คนคนนี้เครียดนะเนี่ย เดอะมูน ใจลึกๆแล้วเขาเหงา แล้วเขาแบบเศร้ากับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะ แต่ก็ไปหลงกับสิ่งที่แบบ คือน่าจะเป็นคนที่แบบไปหลงกับความมัวเมาอะ ไปหลงผิด ไปหลงลุ่มหลงกับสิ่งที่มันไม่คู่ควรอะ เข้าใจไหม มีช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอะ เรื่องนี้มันเป็นรักสามเศร้าได้ ว่าเขาไปหลงกับอะไรที่มันไม่คู่ควรเลยอะ ให้ตัวเองต่ำลงอะ ชีวิตเขาก็ต่ำลงไปด้วยนะเนี่ย เออ แล้วยังไงอะ แต่ว่าใจลึกๆของเขาอะ เขายังอยากมีคุณ เพราะว่าคุณคือครอบครัวเขาคือสิบเหรียญ สิบเหรียญขยายเจ็ดไม้เท้า เขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรหรอก คุณก็อยู่ตรงเนี้ย แต่เปล่านะ คุณเริ่มปล่อยแล้วนะ ถ้าคุณเริ่มปล่อยแล้วเขาจะทำยังไงไหมคะ คุณเริ่มมีกำแพง เก้าเหรียญ คุณเริ่มรู้สึกว่าอยู่คนคนนี้แล้วไม่มีความสุข ฉันไปหาความสุขที่อื่นดีกว่า คนคนนี้จะได้รับวิบากบางอย่างที่เขาได้กระทำนะเนี่ย ไฮโรแฟนต์ เนี่ยมันเหมือนเป็นการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ คนคนนี้จะต้องตื่น จะต้องรู้ ถ้าเขายังไม่ตื่นนะ เขาจะได้รับบาดเจ็บในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าในเรื่องของการกระทำของเขาอะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อืม เจ็ดดาบ คนคนนี้จะต้องแบบ หลบหลบซ่อนๆ หรือว่าคุณอะความรู้สึกที่ที่หลักๆที่เด่นขึ้นมาคือเขาทำให้คุณไม่ไว้ใจเขาอะ ทั้งๆที่เขาอาจจะแบบ คุณไม่ไว้ใจเขาอีกแล้วอะ เขารู้สึกแบบนั้นอะ แล้วจะยังไงอะ เขารู้สึกว่าเขาจะสูญเสียคุณไปแล้วจริงๆหรอ เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงในเมื่อการกระทำของเขา คือคนคนนี้มันเหมือนกับคนที่อยู่ในหลุมพรางเนอะ มันเหมือนคนที่ยังหาทางขึ้นจาก พยายามจะทำให้มันดีอะ แต่ก็ไม่ดีอะ ก็คือนิสัยเขาเป็นแบบ ไม่เปลี่ยนตัวเองเลยอะ โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย แล้วยังไง Knight of Wands แต่คนคนนี้นะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย King of Swords เขายังส่องยังสืบยังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่ ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ส่องคุณยังไม่ใช่พลังงานคุณนะ ใช่ส่องมาก ส่องแล้วโกรธด้วยนะ แอบส่องหรือว่าคุณไปส่องเขาแล้วโกรธเขาวะเนี่ย มันมีพลังงานของคนโกรธกันนะเนี่ย มีคนที่เกิดมังกรเข้ามานะ ปีมะโรง ปีงูเล็กงูใหญ่เข้ามาได้ด้วยนะ อืม แล้วยังไง ส่องแล้วโกรธแล้วยังไง เสียใจนั่นน่ะ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส Page of Pentacles อืม ขอดูอีกทีสิ เอายังไง คนคนนี้ใจลึกๆอ่ะ move on ไม่ได้หรอก หกดาบ พายเรือออกไปอ่ะ สุดท้ายก็ยังไงก็ต้องกลับมาหาพวกคุณอยู่ดีอ่ะ เพราะมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่เขาจะต้องตัดสินใจอ่ะ justice ว่าเขาจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์เนี้ย อืม หกถ้วย เก้าถ้วย เก้าถ้วย คนคนนี้อีโก้แรงเนาะ ทำอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขายังทำตัวอย่างนี้อยู่ แม่หมอรู้สึกว่าคุณตัดเขาแน่ อืม คุณตัดเขาแล้วไม่แยแสเลยด้วยซ้ำ รู้สึกว่าไม่เอาก็ได้ไปเหอะ จะไปไหนก็ไป <laughs> พลังงานเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าฉันสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวฉันเองแล้วจ้า เดี๋ยวฉันกรวดน้ำไปให้เธอนะ เอ้ย ทำไมพลังงานอย่างนี้ ความสัมพันธ์เนี้ย จะถูกแบบ เขาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากไปต่อแล้วอะ แล้วก็ judgment วิบากกรรมกำลังจะตกไปที่เขานะ เขาจะรู้สึกสำนึกผิดในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดแล้วอะ เออ ทำไมเป็นพลังงานอย่างนี้อะ พอคุณเริ่มตัดจริงๆ พอคุณเริ่มเงียบนิ่งสุดเลยนะ คุณไม่สนใจนะ แล้วคุณก็ไปโฟกัสที่ตัวเองนะ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอะไรของคุณไปอะ พอคุณไม่เอาเขานะ ไม่เอาเลยนะ judgment น่ะ คือเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเจออะ การกระทำที่เขาทำมาทั้งหมดอะ มันย้อนกลับมาทำร้ายเขาเอง เขาทำตัวเขาเอง แล้วเขาจะรู้สึกว่า King of Cup เขาอยากได้รับความรักของคุณกลับมา เขายังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขายังรักคุณอยู่ เขายังมีใจให้คุณอยู่ เขารู้สึกเครียดแล้วรู้สึกอึดอัดว่าทำไมความสัมพันธ์ของเรามันถึงมาถึงจุดที่ที่ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน เขาจะเริ่มคิดแล้วว่า คือคนคนนี้ตอนแรกมันยังคิดไม่ได้ว่ามันเป็นที่ตัวเขานะเนี่ย เขายังคิดว่าทำไมคุณต้องทะเลาะกับเขา ทั้งที่เขาลืมดูตัวเขาเองนะเนี่ย โทษนั่นโทษนี่โทษนู่นโทษทุกสิ่งยกเว้นโทษตัวเองอะคนคนนี้ขอบอกเลย เออ แล้วสุดท้ายจะมารู้ตัวไหม สุดท้ายอะ บางอย่างจะทำให้เขาตื่น บางอย่างจะทำให้เขารู้สึกว่า ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากได้เขาหรือไม่อยากเอาเขาแล้วอะ เขาอยากกลับมาเฉยเลย คือความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับพอคุณพอแบบพอจะเสียไปแล้วอะมันเหมือนคนที่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเพื่อนเข้าใจปะ เนี่ยแล้วแบบคนคนนี้จะไม่ยอมสูญเสียคุณไปนะ เพราะเขารู้สึกอยากจะไปเอาดอกบัวเนี้ยกลับคืนมา คนบางคนเนี่ยเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เกือบจะพลาด เกือบจะเสียโอกาสดีๆ เกือบจะเสียครอบครัวไปก็เพราะการกระทำปัญญาอ่อนหรือว่าแย่ๆของเขานั่นเองอะแม่หมอพูดเลย วันนี้แม่หมอค่อนข้างดุดันแล้วก็ก้าวดาบเกิดขึ้น เขาจะเครียดกับสิ่งที่เขาไปเลือกนะ แม่หมอบอกนะคะ คนคนนี้จะไม่สำเร็จไปไม่ไหนไม่รอด ถ้าเขาทำอย่างนี้กับเพื่อนๆนะ หนึ่ง การงานเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ สอง ความรักที่ไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็จะไปไม่รอด ขอยืนยันค่ะ ตามนี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะ โอเค ดูโฆษณาให้แม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปหน้าต่อไปนะคะ ระวังการกระทำที่ไปฝ่องเขาแล้วทำให้เขาทำให้เรารู้สึกไม่พอใจเขานะเพื่อน แต่คนคนนี้ไม่อยากจบคุณหรอกนะ สามเหรียญ อยากจะมาคุย อยากจะมาปรับความเข้าใจ บางคนอาจจะแท้ อาจจะแบบวนเวียนกลับเข้ามาตีเนียน ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เธออย่าอาละวาดฉันนะ Queen of Wands คุณไปทำตัวเองให้ดีให้มีเสน่ห์เถอะ รับรองคนคนนี้จะหึงหวงคุณ แล้วก็ไม่อยากปล่อยมือคุณ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณยังเป็น Two of Cups ของเขานะคะ ไพ่ใต้สำรับ อ่า จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ